สวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ ตอนนี้แม่เย็นอยู่มุมสูงนะคะ อยู่บนบ้าน นี่เขาต้องนั่งไกลๆเพิ่นค่ะ นั่งไกลบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเพื่อแพ เราต้องอยู่มุมสูงนะคะ จะได้เห็นทุกมุม นี่ เอ้ย เดี๋ยวพ่อเปากำลังไปหาแปรงนะคะ จะมาขัดตัวให้ลูกชาย สีดำได้จักนาทีค่ะ
เอ๊ะ
เออ สูบบอลแห่หลานเนี่ยครับ มวลมวลครับ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่วันนา คุณแม่นารีรัตน์ คุณแม่สมใจนะคะ คุณแม่น้อยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ ความสุขของมิ่งค่ะนี่ความสุขของเขานะคะ เหมือนคนละค่ะ
เอ้ยเป็นหวัดพอแล้ว เป็นหวัด
ตามมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ไหมแก้วด้วยนะคะ คุณแม่บอกว่าสวัสดีค่ะ แวบๆมาดู ขอบคุณค่ะ คุณแม่ไหมแก้วขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาดูลูกชายเล่นน้ำตอนนี้ก็คึกมากเลยนะคะนี่ เอาแปรงมาถู แปรงมาถูให้ผมด้วยครับพ่ออ้วนครับ เล่นกับหลาบ่ครับ
เอ๊ะ เนี่ยน้องหมอนี่น้องเป็นได้นี่
ครับก่อน
ครับก่อนดีๆ ครับพี่น้องเป็นได้นี่ ครับก่อนยัง
ครับหล่อๆสิลูก
ครับสิ ครับนอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงคุณน่ะ อย่าหลักนอนนี่
<laughs> ดูดูดูค่ะดู
ลงดิ
<laughs> เอาแป้งแป้งคัดคัดคัดสวัสดีคุณแม่คำมีนะคะ อลามิ่งออกได้แล้วอาบน้ำแล้วแม่ว่า ขัดตูดด้วยนะครับ
ไหน
เอ้ย
ครับนี่นะ
เอาแป้งแป้งแป้ง
ข้างหลังเนี่ย
ลูกไส้ได้ผิวดำดำน้ำเพิ่นแน่นี่ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ครับก่อน ครับลงดิครับลงดิ
<laughs> วันนี้เพลงเกาหลีเหรอคะแม่สมใจ โฆษณาเพลงเกาหลีถ้าบ่เพลงแขกกับเพลงเกาหลีเนาะค่ะเนาะโอ้
อยู่ข้างหน้าข้างหลัง
เง่าค่ะ
แต่มันดำขึ้นช่างเขาไง
วันนี้เสี่ยมิ่งได้กกบอลเหมือนพี่ดาวแล้วสนุกใหญ่เลย
มาใจเย็น มือ
โอ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
้ มือน้อยๆนี่แบบ ตวัดแขนพ่ออ้วนนี่มา นมเม็ดนมเม็ดครับนมเม็ด
ก็สั่งนอนลงมัน
นอนลงกันนอนลงนอน นอนลงกันนอนลงนอนลง
โอ้โห
โอ้ยนอนลงนอนลงนอนลงนอน
ถ่ายมุมสูงค่ะแม่เอียดหนูอยู่บนบ้านได้นี่อยู่บนบันได
นอนลง นอนลง โอ้เต็มหน้าไปเลยน้ำขี้
<laughs>
น้ำขี้นอนลงพี่นอนลงกัน
เหี่ยวไส้แน่ขี่ไส้แน่ล่ะครับ
นอน นอนกันนอนนอนลงนอน
ดูครับ ถ่ายมุมสูงเลยค่ะนี่
นอนลงมา
นี่
นอนลงดิ
ตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
นอนลงดิ เจ็บนอนลงกัน ดิ
สองพ่อกำลังอาบน้ำขัดตัวให้ลูกชายนะคะเอาถู
นอนลงดินอนลงนอนลง
คนหนึ่งต้องหลอกล่อด้วยนมเม็ดคนหนึ่งกับเช็ดไป
นอน หัวแน่หลังหัวผากไหม
ขี่ไข่ว่าหล่อนหูจักกัน
โอ้น้ำเป็นชานมเลยแม่ไหมแก้วบอกว่าน้ำเปลี่ยนสีเป็นชานมแล้ว
จากนั้นใส่เนาะ
จากน้ำใสๆค่ะแม่ นี่สีช็อก
จิตใจขึ้นคักเลย
โปบ่ช็อกโกโอ้ยต้องเครื่องโกโก้ สีโกโก้นะคะ
นอนลงดีนอนลงดิ นอนลงนอน นอนลงกันนอนลงกันนอนลงนอนลง
<laughs> สวัสดีคุณแม่ทองศรีค่ะบอพาลูกสะใภ้มาหาผู้บ่าวโอ้อยากอุ้มมากลับมาด้วยนะคะคุณแม่
ใครนะ ที่ไหน
เพิ่นว่าบอพาลูกสะใภ้มาหาผู้บ่าวไปมื้อเช้านี่ คันหลังใบหูพ่อเป้าหลังใบหูนิ่งแน่
โอ้ยสวมมือเลยพี่โอ้พอแล้ว
ถอยมาถอยมา
มาครับมาถอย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  ถอยไปถอยถอยถอยไปกันถอยกันถอย
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
มามามา
ถอยมาถอยมา
มา
<laughs>
มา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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา
เอ้ย
โอ้ยยังยางว่าตามคนอยู่บ้านนี่เจ้าเข้าไปข้างใน
<laughs>
มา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 
พ่นน้ำใส่ผู้อ้วนใหญ่เลยน่ารักมากๆเลยค่ะ
มา มามา พอสวงพอ
เออว่าไปยัง ลงเลยจังมัน พอแล้ว
น้ำเกือบเต็มอ่างค่ะนี่เหลือแค่นี้ละค่ะไหลออกเบิ้ลละ
พวกหมอกเวทแล้ว
เอามา
ค่ะคุณเป็นทางยาวเลยค่ะนี่
เอาไอ้แกง นอนเทียน้ำล้นถังแล้ว
มา
สวัสดีค่ะน้องมิ่งสวัสดีค่ะแม่จิรวรรณ
นอนลง นอนลงนอนลงก่อนนอนลง
สวัสดีคุณแม่นารีรัตน์นะคะ
นอนลง
<laughs> ยังมา
นอนลง
ขอบคุณค่ะ
นอนลง
นี
เต็มหนาไป่เลยว่ะ
พ่นน้ำแรกนะคะ
เดี๋ยว
เอาตักเป้า สั่งให้ทำดิพ่ออ้วนสั่งให้ทำดิ
ดูมือดูมือ ดูมือดูมือ โอ
ต้องทบท้วนความจำเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวลืม
ยเนาะ
พ่ออ้วนขั้นเขียวค่ะมันเคี่ยวมากเลยลูกช้าง
มีช้างดำกับกูด้วยเนาะเรา
นี่หล่อหรือยังครับ
โอ้โหเป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำขี่ไหม
<laughs> บ่รู้ล่ะครับ
เฮ้ย ทั้งเงี้ยวทั้งขี่นะเจ้าดิ
น้ำตุ๊ด
ติดตามมิ่งทุกช่องเลยจ้ารวมทั้ง
ไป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  ไป
TikTok ด้วยจ้า FC สมุทรปราการขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้องมิ่งค่ะ FC ทุกท่านก็อย่าลืมดูแล รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
นอนลง
ด้วยความเป็นห่วงด้วยความห่วงใย
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงมัน
จากครอบครัวน้องมิ่งนะคะ
นอนลง นอน ไปเข้าไป
โอ้หวัดดีแม่พิมพ์อีกรอบค่ะ
ดูดูดู
โหอ้อนนมเม็ดนะคะนี่ วันนี้แจ้งเตือนทุกคลิปเลยดีใจดีจัง <laughs> สวัสดีแม่เล็กเพอร์กินด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ไม่เล็ก
คุณแม่ดูอยู่แต่คุณแม่ไม่เม้นไง
โอ้นี่โอ้กระดิ่งดูกระดิ่งดูกระดิ่งดูกระดิ่ง
คิดถึงนะคะคุณแม่คะ ดูกระดิ่งเสียงดังกลางวันดังไกลฮอดเมริกาเลยเด้อค่ะเด้อนี่ดูลูกชายนะคะ นี่หล่อไหมครับมิ่งหล่อหรือยังครับผม
กัดตัวยังดี
เอา
ใจเย็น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 
ลองดูค่ะลองดู
โอ้โห
จะตัวดำได้กี่นาที แม่ไหมแก้วบอกว่าใหญ่กว่าอ่างแล้วมิ่ง
มามา มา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  มานี่มา
อุ้ย
ไปส่งกระเป๋าไป
อุ้ยจะไปไหนอุ้ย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  แน่
ไกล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 
ไปละเด้อ
กี่ต้มได้ยับไปเองกี่ต้ม โอ้ยจะเปื้อน
<laughs>
ยังไงกี่ต้ม
ดูจะเขาจะไปไหนนี่
ส่งกระเป๋า
พ่อเปา
ส่งกระเป๋ากลับบ้าน
ไป
พ่อเปาจะกลับบ้านแล้วลูก
กัดผิวย่างดี
ไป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 ห้องอาบน้ำปั๊บ
ย่างที่วะย่างหล่อวะ
ไปรอไปอาบน้ำก่อน
ไปจะไปเล่นขี้ต้มอีกอาบน้ำตัวดำๆโดนๆเนี่ย
ไปไปไป ไปไป
ไป
ไปนี่
ดำ ให้มันดำโดนๆเนี่ย
เออว่าจะกลับบ้านแล้ว
เพิ่งจะเห็นมิ่งตัวดำก็วันนี้แหละจะได้สักกี่นาทีค่ะคุณแม่วันธนา ลูกชายแม่จะได้กี่นาทีคะนี่
อุ้ยอุ้ยนี่เลย
หิวแห้งฮะหิว หิวหิว
นี่เปล่า
เร็ว
ไปรอไปสักผุนพาแลนพาแลนก่อนพากันพาแลนก่อนไปเร็วๆ1
โอ้ยปุ่นนี้
2 3ไปแลนพร้อมกันไปไปไปโอ้ย
มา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 
มาเร็ว
นั่นนี่เสียงรถนั่น
มา
พ่อเปาจะกลับบ้านนะคะ
ไปเตรียมรถให้เขาเหรอ
แม่เจี๊ยบสตาร์ทรถรอแล้ว เพิ่นหูว่าเขาจะกลับบ้านด้วยค่ะนี่ ไปส่งลูกก่อนไปส่งลูกชายก่อนครับ บ้า หูความแถนอเฮ้
หยุดครับ
เอ๊
มา
เอาไป เออ
ไปมา ไปเบา
ไปบ๊ายบายเออบ๊ายบายแม่ท่านนะครับเว้ย
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
คร
นั่งัลง
บ
นั่ง ดูหัวบอลเลย
โอ้อยากได้บอลอื้อ
โอ้ยกี่ตุ่มแม่ นั่งอยู่สินั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็ว
ลุกก่อน นั่งลง นั่งลง
นี่
ไปไปเขานอนไป
อาจารย์หมิ่งเพิ่นนั่น พรมน้ำมนต์ให้ ได้ขายของมันๆเด้อพ่ออ้วนเด้อมื้อนี้เด้อ เสื้อลานี่ น้ำมนต์ลาครั้งแท้ๆเด้
ไม่เล็กอยู่ไปอยู่ กระดิ่งดังแค่กระดิ่งหรือกระดิ่งอเมริกานี่ดังแค่ดี
จ้าแม่วันขอให้มีความสุขในการทำงานทุกท่านเลยนะคะ โอ้เอาอุ้ย
มามาลูกมา
เออ
นี่มา
คัดเลขให้ออกเด้อพ่ออ้วนว่าสันแม่วันว่า <laughs> พอละโอ้ ดำเมี่ยมเลยค่ะ พอแล้วพอแล้วเล่นมาแล้วนะคะ
นี่มา
ได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะลูกชาย จะรับบ่รับไปอีกเรื่องนึงเนาะค่ะเนาะ ส่งลูกชาย นอนพักเอาแรงนะคะเดี๋ยวตอนเย็นคุณตาคุณยายก็จะพาเดินออกกำลังกาย พร้อมป่วนอีกรอบค่ะ จักน้อยนี่ก็สิเล่นดินตัวบัดนี้
หนึ่ง
เย็นดีเนาะ เย็นมากเลยนะคะนี่ ร่มไม้
วิ่งมา สีนมไหมมา โอเคสีนมดู
อ้าวเข้าเต้าเข้าเต้า
มา
นอนพักเก็บเอาแรงเด้อ
เอาหลับนอนพักก่อนนี้ลูกโอ้ยตัวดำมากเลยวันนี้หล่อมาก
อย่าดื้อกับตากับยายนะครับ
วันนี้หล่อมากเลย
อยู่บ่ อยู่บ่
โอ้ยอยู่
ไปควานหาเต่าแล้วค่ะจะเข้าเต่าแล้ว
ตัวดำปึ๊บเลยเนาะ
ดำได้จักนาทีเอามาลุ่นไปน้ำกันนี่
<laughs> สวัสดีครับผม มันก่อนหวยออก1 วันครับเดี๋ยวจะลองดู
<laughs>
มิ่งจะบอกโชคหรือว่าจะบอกลาภดี <laughs> สวัสดีแม่ทุกท่านครับสวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่อีทด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม <laughs> ได้หลายนาทีอยู่ครับวันนี้ดินแห้งครับ <laughs> ไม่ได้เล่นตม ขอให้ ทำงานมีความสุขนะครับผมตอนบ่ายโมงนะครับผมทานข้าวกันทุกคนยังครับผม สวัสดีแม่ซิรินทิพย์ครับสวัสดีครับ มาดูมิ่งตัวดำครับนานๆทีจะเห็นครับมา <laughs> นานๆทีจะเห็นครับ อาลาตัวดำเปื้อนเลยพ่อ นี่กินนม มีใช้ ไวไฟเลย โอ้ยลมเย็นลมเย็นสบายครับต่างจากเมื่อวานที่ครึ้มแล้วก็อบอ้าวมากครับวันนี้ เออ น้องมิ่งครับน้องมิ่งครับ <laughs> ไปกินนมฮะ คุณตาคุณยายซ่อมใหม่นะที่คุณแม่เขาทำพังหมดแล้ว เติมพลังครับเติมพลัง <laughs> ดูดูดู ง่วงนะครับดูแล้วง่วง เบิ่งแล้วท่าทางแบบจะง่วงนั่นแหละดูแล้วแหละ เสียงกระดิ่งดังมากเลยก้อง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  เอาไปนอนไปไปนอนไปมานี่มา <laughs> 1 วันครับ1 วัน <laughs> นี่มา มืดไหมครับมืดอยู่เนาะ เอานอนนอนนอนลง ลงเร็วจะลอย <laughs> หมดแล้วลูกหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วนอนลูกนอนนอน รู้อยู่พ่อรู้อยู่ง่วงอ้อะไร จะเอาอะไรไม่มีหมดแล้ว หมดแล้วเท่านี้พอไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เย็นนี่ไม่เย็น ไม่เย็นนี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามิ่งจะมีเสียงไหม เดี๋ยวลองทำเหมือนน้องทรายทองฮะ น้องทรายทองสามารถคุยกับพ่อได้นะเห็นดูคลิป เดี๋ยวพ่ออ้วนจะลองทำเหมือนน้องทรายทองดู ว่ามิ่งจะมีเสียงไหม
สินอนนอนสิ
เออ
อืม โอ
อันนี้นี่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 
้
นี่
เอ้ย เร็ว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 พ่อค้าขายไอศครีมมาแล้วครับผม
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ยมา
<laughs> เอา
มือคุณน่ะ
เฮ็ดหยัง
แต่เขาบอกว่าค่ำเลยมันห่วงนะ
<laughs>
เขาบอกคำนั้นมีเสียงมิ่งมิ่งมิ่งมันก็ดิ่งนะ
ใส่ทองคุยเก่งเงินวะ
เออ
ฮะ
คุยเก่งอีใส่ทองอ่ะ มิ่งยังไม่คุยคุณใส่ทองมากินอย่างเดียวเลยเรานี่กินอย่างเดียวเลย
<laughs> มิ่งบอกมิ่งกินอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ยมิ่งว่างง <laughs> เฮ็ดอีหยังอะล่ะพ่ออุ้ย ตึ๊ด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 จักอีหยังเนาะเอา
เออเขาทำยังไงคือ ต้องถามข่าวควานช้างที่เก่งๆแล้วเนี่ยทำให้มีเสียงเนี่ย
<laughs> ตอนนี้นี่อ่อนกินแบบว่ากินนมเม็ดอย่างเดียวแล้วค่ะอ่อนนมเม็ดอย่างเดียว
โอ้ยจะกินมือพี่ โอ้ยใจเย็นลูกพี่เอ้ย อุ้ย
เออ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 ไม่ทันใจเห็นไหมล่ะ
แล้วไม่กินนะ
อืม
ไม่กินนะ ไม่กินละไปละงอนละ
โอ้ยขวดนมขวดนม
งอนละ ไปละ
จะตามไหมจะตามไหมมามามาเยอะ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 อ๋อสุดสุดเสือกแล้วตอนนั้น
คือดำดีว่ะ เนี่ยเป็นดำสีคือดาวดีว่ะ
หล่อไหมครับลูกชายแม่แม่หล่อไหมครับวันนี้ตอนนี้นะคะ อืมมิ่งเงียบเงียบฟาดเรียบนะครับ มิ่งสายป่วนนะพ่ออ้วน
ตรงนี้มดเยอะมากเลยไม่เรียน มดมากับลมเนี่ยแล้วตกมานะ
สวัสดีคุณแม่สิริการค่ะใครหนอตั้งชื่อมิ่งน่ารักจังเลยอ๋อ
แม่ซี
พ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ
ช่วยกันโหวตคะแนนครับผม
ค่ะ ช่วยกันโหวตชื่อให้น้องนะคะ
มีอยู่ 3ชื่อ
ตบมือหน่อยวันนี้เสี่ยมิ่งตัวดำจ้า
มั่งมี
สวดสวดจักบาทเนี่ยค่ะ มิ่งงง จักเฮ็ดอีหยัง
ครับดีนั่งลงนั่งลงที่นั่งลงที่นั่งลงก่อน นั่งลง
นางลงจังไดโตจะเปื้อน
นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง ไม่แห้งแล้วไม่เป็นไร
โตจะเปื้อนโตจะเปื้อน
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งดี แป๊บ อะไร ดำไม่ดีวะไม่จับก็ตัวดำเดี๋ยวช้างอย่างนี้สีวะ ช้างอะไรนี่
ช้างพังช้างพาย เป็นทั้งสร้างพังสร้างพายค่ะเนี่ย แม่มายุรีว่าหล่อได้2 นาทีพอครับ เอา <laughs> เอาเออเออเอ้ยเอ้ยเอา ขึ้นมิ่งมึงเอา ขึ้นได้ปะ ตีลังกาไวเลยแหละเนาะ
ข้าวหาอย่าง
เศร้าหานุ่มเม็ด
พ่อเหรอพี่ผมมีแล้วหมดแล้ว ดูดิไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
เอามาอีกพ่อเอามาอีกครับ เอามาอีกเลยมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดครับนี่คือการปล้นนมเม็ดนะครับ
ไปไปไปนอนแล้วไป
มืดเนาะโทรศัพท์แม่ เดี๋ยวเราจะให้มิ่งพักผ่อนแล้วนะคะจักจีนอนบ่นอนกะว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจค่ะ นี่ขอบคุณความรักความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ